สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับวันนี้ก็มารีวิวหรือมาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นทีมงานอั่งเปามูวี่ดิจิตอลจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอห้วยราชนะครับ ซึ่งอำเภอนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับทั้งประเทศนะครับเป็นอำเภอที่มีหนังกลางแปลงหน่วยดังๆนะครับมาฉายกันบ่อยมากนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะมาฉายที่วัดสนวนในนะครับเป็นงานแก้บนนะครับ หน่วยหนังดังๆจากจังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วนเวียนกันไปฉายให้ความบันเทิงแก่ชาวบ้านในแถบนั้นบ่อยมากนะครับปีหนึ่งๆก็ เป็นเกือบร้อยๆครั้งก็มีนะครับ สำหรับวัดสนวนในนะครับซึ่งทางผมเองก็ได้ทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวหรือมาแนะนำนะครับทางทีมงานอั่งเปาภาพยนตร์นะครับ ซึ่งภาพประกอบแล้วก็คลิปในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทางเจ้าของหน่วยอั่งเปามูวี่ด้วยนะครับที่ทางช่องของเราได้นำคลิปบางส่วนแล้วก็ภาพประกอบนะครับมาจะทำเป็นเรื่องราว รวบรวมหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ซึ่งอั่งเปาภาพยนตร์นั้นก็หลายๆท่านนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงก็คงจะได้ชม ผลงานทางช่อง YouTube นะครับเพราะว่ามียูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอลง ใน YouTube กันหลายช่องแล้วนะครับเท่าที่ผมได้ติดตามดูทาง YouTube นะครับแต่วันนี้ก็เป็นคิวของทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับจะนำมารวบรวมเป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับบรรจุไว้ในช่องของเรานะครับเป็นการแนะนำหน่วยหนังกันสั้นๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ300หน่วยแล้วนะครับที่ช่องเราได้นำมาแนะนำกันนะครับโดย นำภาพประกอบแล้วก็คลิปต่างๆนะครับจากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับที่ทางช่องเราหาได้จากโลกอินเทอร์เน็ตนะครับมารวบรวมไว้นะครับ ซึ่งทาง แฟนๆ FC หนังกลางแปลงนะครับที่ติดตามช่องเราแล้วก็คงจะทราบดีนะครับว่าช่องเราทำแต่เรื่องราวหนังกลางแปลงล้วนๆนะครับ สำหรับทีมงานอั่งเปาภาพยนตร์นั้นก็ปีนี้ก็มีหนังใหม่ๆนะครับไปคอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากนะครับแฟนๆที่อยู่ในเขตบุรีรัมย์ และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับที่เคยดูผลงานอั่งเปามูวี่ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับว่าผลงานเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งหน่วยอั่งเปามูวี่นั้นทางทีมงานเราก็ยังไม่เคยดู กันสดๆนะครับก็เคยดูแต่ทางสื่อโซเชียลมีเดียนี้นะครับก็นับได้ว่าเป็นผลงานที่ดีอีกหนึ่งหน่วยนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ สำหรับ คลิปแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงนะครับอั่งเปามูวี่ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ